สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ใน ไอ ดี รองนะครับเลเวล ยู แปดสิบสี่ วันนี้ ผมจะไปล่าเกียร์แปดครับ ก็คือเกียร์นี้ฮะ นี่ ผ้าพันคอ สิบจุดห้า ปี แลกด้วย เหรียญตาฉลองครบรอบนะครับ สิบจุดห้า ปีครับผม แล้วจะหายังไงล่ะ อ่ามันใช้สามร้อยในการ แลกนะครับ สามร้อยเหรียญตาฉลองครบรอบนี่นะฮะ ตอนเนี้ยผมมีอยู่ร้อยหนึ่งละ เหรียญตาฉลองมามาละร้อยหนึ่ง ได้จากการที่เราเนี่ยเคลียร์ภารกิจประจำวันนะครับ ผมเคลียร์ไปละสองวันได้มาหนึ่งร้อย หลังจากนั้นมาดูตรงนี้ครับภารกิจพิเศษ เราจะไปทำการสุ่มนะครับอีเวนต์กาชานะครับไอตั๋วลุงที่เขาแจกนั่นแหละ นี่ถ้าเกิดสุ่มตรงนี้นะ สองครั้งได้มาอีกห้าสิบ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ สุ่มตรงนี้เอ้ยได้อีกครั้งหนึ่งครับ สุ่มไปเจ็ดครั้งอ่าตรงนี้สุ่มไปเจ็ดครั้งนะได้มาอีกห้าสิบ ตรงนี้อีกบรรทัดหนึ่งครับอ่า สุ่มไปสิบห้าครั้งได้มาอีกร้อยหนึ่งนะเหรียญตาฉลองครบรอบสิบห้าปีนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดู ผมมีตั๋ว ลุง สิบจุดห้า ปีอยู่สิบห้าใบพอดี สุ่มครบตรงนี้ ได้เกียร์แปดเลย ไปครับ เราจะมาล่าเกียร์แปด แล้วก็ลุ้นตัวละครใหม่ๆไปด้วยนะครับตัวไหนที่เรายังไม่มีนะครับผม โบ๊ะ อาซีน่าตัวยังเก่าเลยครับ ไปต่อ ไปต่อมีตัวอะไรพอใช้ได้บ้างนะ มีแต่ตัวเก่าๆ อืมเก่ามาก รถเข็นซาเล้งนะ บอด ไปต่อครับ กุ๊กไก่ ยิงไก่เทพแห่งหอคอยเมื่อก่อนนะกุ๊กไก่เมื่อกี้ ยังยังตัวใหม่ๆมาสิ โดนใบแดงแล้วพี่นะ ยูนิคอร์น เฮ้ยตัวนี้ได้ได้อยู่ครับ ช็อตกันนะครับ หน้าไม้หน้าไม้พอได้อยู่ตัวนี้ มาต่อ สุ่มให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับ ได้เกียร์พอดี เกียร์จัดเกียร์ในคลิปนี้แหละ และรอบสุดท้ายครับ โอเค หมดแล้ว ตั๋วเราหมดแล้วนะครับ ตั๋วลุงหมดแล้วสิบห้าใบ ไปรับเลย มา สุ่มหนึ่งครั้งได้เงินนะครับหนึ่งล้าน สุ่มสองครั้ง นี่ได้มาห้าสิบเหรียญนะครับ ห้าครั้งได้สองร้อยขนนก สุ่มไปเจ็ดครั้งได้มาอีกห้าสิบเหรียญ แจ๋ว สุ่มไปสิบครั้ง แลม่วงสองพันนะครับ และสุ่มสิบห้าครั้งได้มาอีกร้อยเหรียญครับ ร้อยเหรียญ เหรียญครบรอบ สิบจุดห้า ปีนะครับผม พอครบแล้วเนี่ย แลกเกียร์ดีกว่า ไป ห้องนี้ฮะ เฮ้ยแลกเกียร์ได้แล้วครับ ไอดีลองจะเกิดแล้วครับอยู่ดีๆก็มีเกียร์แปดมาแจกฟรีนะครับผม แลกเรียบร้อย สิ้นสุดการขาย <laughs> เรียบร้อยครับผม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู ในนี้มันหลังจากที่เราแลกเกียร์ไปใช่ไหม มันจะลงมาข้างล่างนี่นะครับต่อไปอ่ะเราก็เล็งกบเก้าต่ออ่าให้ความสำคัญนะครับ กบเก้ามีนะครับ แลกในราคาสามร้อยเหมือนเดิม เอาเกียร์มาก่อนกบเก้าเดี๋ยวตามมาติดๆนะครับผม สวยงามจริงๆ โอเค ออกมาครับ ได้มาแล้วเกียร์อยู่ไหนล่ะทีนี้ อยู่ในนี้เปล่ากดรับไปให้หมดนี่ตัวลุงยังเหลืออยู่เนี่ย เต็มแจ่มเลยครับ เดี๋ยวไปตีบวกเกียร์กัน ไอ้ดีลองจะเฉิดฉายแล้วได้เกียร์แปดมาฟรี เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะถ้าเริ่มเล่นเดือนนี้แจ่มเลยนะครับ หลุดเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วเริ่มเลยครับทำ quest เงี้ย ได้เกียร์แปดมาครอบครองฟรีๆครับ สวยงามมาก มาเข้าที่เกียร์กันดีกว่า อยู่นี่ครับมามาแล้วมาแล้ว ล็อกก่อนเลย ล็อกเกียร์นะครับ แล้วทีนี้ผมจะ อัปเกรดก่อน อัปเกรด เกียร์เล็กๆน้อยๆเยอะเว้ยเอาเกียร์หกบวกแล้วกันครับมันจะได้เต็มเร็วๆมาตีบวกเกียร์แป๊บนึงนะครับ ตีไป สี่ดาวห้าดาวก็ตีตีไปครับ โอ้เดี๋ยวหกก็เยอะด้วยดิ เดี๋ยวหกดาวครับใกล้เต็มละ เดี๋ยวแปดดาวจะเฉิดฉายแล้วครับ ขึ้นน้อยจริง แม็กแล้วแม็กแล้วแม็กแม็กแล้ว นี่มีค่าอะไรบ้างลดแร่ อัตราความแม่นยำทักษะ แล้วก็ต้าน skill ครับ สวยงาม ออกมาต่อ เดี๋ยวไปตีบวกต่อนะ เกียร์แปดยังไม่หมดเท่านี้ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับจะหน่วงหน่วงนิดนึง รอสักครู่ ออกมาก่อน เกียร์แปดนี่อยู่นี่ครับ เมื่อกี้เราทำการ อัปเกรดเกียร์ไปนะครับ จากนั้น เราจะทำการ ข้ามขีดจำกัดครับ ข้ามขีดจำกัดนะ เอาให้มัน max ไปเลยครับ นี่อัพโดยใช้เขี้ยวนะครับ เรียบร้อยข้ามขีดจำกัด max ไปแล้วครับ จากนั้น เราจะสลับ option นะครับ ต้านการถอยกลับเนี่ย ไม่ชอบเลย ดูก่อนนะ อัปเกรดธาตุไหม อัปเกรดธาตุตึงๆนะ หรือไม่ก็ลดแร่ก็ได้นะครับผม ไอดีลองมีคัมภีร์ค่อนข้างเยอะอยู่ รีไป มึนงงเหรอ รีไป อัปเกรดธาตุติดเลยครับ ใช้ไปเลย อ่า มาแล้วครับ แล้วเกียร์ชิ้นเนี่ย มันใส่ให้ธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวผม skill บวกต่อเลย นี่มีขนนกฟินิกซ์อยู่นะครับ อัดให้หมด max เลยครับ อัดหมด max เลยนะครับ สวยงาม สวยงาม สวยงามจริงๆครับผม เกียร์ชิ้นนี้ ทีนี้นะครับ ใส่ให้ฟิตดิครับผม ถอดกระดิ่งออกเลย ใส่เลยนะฮะผ้าพันคอมีอัปเกรดธาตุครับผม ตึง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 บอกเลยทีเนี้ย ห้าร้อย ตัวมันเองมีหลบ skill อยู่แล้วนิดหน่อยนะฮะ แจ๋ว ไหนๆก็ชิ้นนี้อัปเกรดธาตุแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ skill บวกทำงานด้วยครับผม skill บวกทำงานด้วยนะสร้างความเสียหาย เอ็น เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แจ๋วครับจะได้โจมตีแรงๆนะครับผม เพิ่มอีกห้าร้อยแปดสิบสามเนี่ย ตาม skill ฟิตกันนี่นี่นี่ตรงนี้ครับ เดิมมันมียก ยกเลิกอมตะอยู่แล้วล่ะแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันก็เอาห้าร้อยตรงนี้ไปบวกกันอีก รวมเป็น สามพันแปดร้อย อ่ะ โจมตีแรงขึ้นอยู่ ไหนๆก็เป็นอัปเกรดธาตุแล้วนะ ฟิตอัปเกรดธาตุนะครับเดี๋ยวแปด เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเมกุมินเนี่ย ให้เป็นอัปเกรดธาตุไปเลยแล้วกัน อัปเกรดธาตุเป็นเพื่อนกันนะครับตอนนี้มันลดแร่อยู่มา เอาอัปเกรดธาตุเลยน้องเมย์ รีหาก่อน อัปเกรดธาตุอยู่ไหนให้มันรุนแรง เหมือนเหมือนกันนะครับ ผมติดกาย อัปเกรดธาตุมีนะ ต้องมีดิ เวทโจมตี มีอัปเกรดธาตุอ่ามีนะครับมีมีมี ยังครับ เออยังครับ คัมภีร์ผมมีเยอะอยู่นะให้น้องๆดูแป๊บนึง นี่นะครับโกเก้านะครับมัน infinity ไปแล้วนะแต่ความจริงมันมันมีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่ามันโชว์ได้แค่เก้าสามตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรีรีไปเรื่อยก่อนนะ เจอแล้วครับอัปเกรดธาตุสวยงาม มาอัปเกรดธาตุมีสองชิ้นแล้วธาตุน้ำกับธาตุไฟเดี๋ยวค่อยไปหาธาตุไม้ต่อ เออโหอย่างเท่เลยครับณตอนนี้ฟิตมีแล้วครับ อัปเกรดธาตุ เมกุมินก็อัปเกรดธาตุนะครับ สวยงามมาก อนาคตเดี๋ยวค่อยไปหาเกียร์ให้ลูเดียสนะอัปเกรดธาตุธาตุไม้ อนาคตอนาคตอนาคต นี่เท่จริงๆครับเฟี้ยวฟ้าวครับผมได้เกียร์แปดมาครอบครองแล้ว เดี๋ยวไปลุยกัน พี วี พี มา เกียร์แปดเพื่อนๆนะครับอย่าลืมเลยนะครับเคลียร์ quest รายวันนะครับผม แล้วก็ไปโซโล่ได้เลยคว้าเกียร์แปดมาตึงๆครับอัปเกรดทั้งหมด ลุย ไอดีลองจะเฉิดฉายแล้วครับ นี่นี่ทีมนี้สบายน่าจะชนะอยู่ มีไมกี้ใหม่ด้วย กระโดดข้ามใช่ไหม เซิร์ฟเพิ่งเปิดมันจะหน่วงหน่วงนิดนึงนะครับผม ติวติวติว ลุย เดี๋ยวรู้เลย เจ็ดทางมีสองตัวนะครับ ไปครับกดกด เออ โอ้ จับแข็งตั้งแต่ต้นเกมเลยหรือ โดนเพิ่มแล้วครับ สบาย วินได้อยู่ อายุพัดกลับไปเลยครับ จับแข็งหน้าป้อมลูกไฟอัดลงไป ฝังฝังอย่างนี้เขาเรียกฝังนะ โอ้ย จี เอ็ม ใจดีมากเลยเดือนนี้ สิบจุดห้า ปี แจกเกียร์แปดฟรีโอ้โห ไปต่อครับ ไต่ลีกไต่แรงขึ้นไป อ่าทีมนี้สบายครับผม ไอ้นี่มันตัวบินนี่หว่า ไป สอย เรามีการบินอยู่ นี่ครับคนตัดต้นไม้นะครับผม ลุย โอ้ ไอตัวลุง สิบจุดห้า ปีอ่ะเหมือนเป็นทางผ่านอ่ะ <laughs> เหมือนเป็นแค่ทางผ่านนะครับ ของรางวัลน่ะ มันอยู่ในห้องนั้นเลยห้องจุดแลกเปลี่ยนนะครับ โอ้โห มีทั้งยาแปดมีทั้งกบเก้ากบชมพูกบดำกบแดงมีหมด เยอะแยะเลยเลยครับผม อยู่ที่เราเลยเรา เก็บได้เยอะๆใช่ไหมเล่นทุกวันอย่าให้ขาดนะครับเดือนเนี้ยแจกหนักแจกจริง ทีนี้เก้าดาวเยอะเว้ย ลีข้ามไปก่อน นี่ต้องตีแบบนี้ชนะแน่นอน <laughs> ลีกทองสามนะครับผม ทองสามทองสาม เฮ้ย จะชนะไหมเนี่ยมันตึงแท้ล่ะ จับแข็งคืนอ่า อ่าพี่อาร์จับแข็งคืนละ อัปเกรดท่าตึงๆโอเคสวยงาม ทองสามยังทองสามอยู่ ขยับขึ้นไปลูก ทีมนี้ลุยเลยแล้วกันครับมีดาวินชีด้วยครับโอ้โห อยากจะโดนก๊อปปี้เปล่าเนี่ยไป เดี๋ยวรู้เลย อย่างน้อยเราก็มีอัปเกรดธาตุแล้วสองชิ้นนะครับ อนาคตดองบี้ก่อน เจ็ดพัน บี้หาโดนแน่นอน <laughs> ปูอนาคตไว้สักไกลเลยนะไอดีลอง จบทองอยู่เลย ยังจะจบทองอยู่เลยครับผม ส่วนมากไอดีลองจะจบทองสองนะครับได้แปดสิบบี้แปดสิบบี้ เดือนหนึ่งได้สามร้อยยี่สิบบี้เองนะครับเดือนหนึ่ง อีกไกลเลย กว่าจะครบ เจ็ดพัน บี้โอ้โห สู้ๆนะ อย่างน้อยเราก็ต้องสู้ๆอดทนเล่นไปเรื่อยครับ อัพเวลไปเรื่อย ขึ้นเวล L ไปแต่ก็ได้เกียร์ โอเคครับวันนี้ เกียร์ชิ้นนี้สุดยอดมากนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมทำ quest รายวันนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเลยจุดแลกเปลี่ยนนะครับ สุดยอดจริงครับชิ้นนี้อัปเกรดค่าตึงๆครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย